น่าจะลงใต้เลยครับลงภาคใต้ตอนนั้นกำลังกำลัง
ลงใต้นี่คือช่องช้างใช่ไหมครับ
ครับช่องช้างครับ
ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับ
ใช่ครับผมใช่ครับตอนตอนผมลงใต้ครั้งแรกนะปีสองห้า
เออพวก
สองสี่ต่อสองห้านั้นนโยบายหกสิบหกทับสองสามตอนนั้นท่านพลโท
นี่ผมไม่รู้อ่า หาร
หารครับท่านพลโทหารเป็นแม่ทัพภาคอยู่นะผมก็ลงใต้ไปปราบผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในเขตงานช่องช้างแล้วก็ ฐาน รอบบริวารเขาเนาะมันโอ้ยสิบสิบฐานเลยแต่ละกองร้อยลงไปเนี่ยก็จะได้รับมอบหมายมอบภารกิจว่าคุณต้องเข้าตีฐานนั้นฐานนี้นะอย่างกองร้อยผมก็ได้มอบภารกิจให้ประมาณสี่หรือห้าฐานเขาตีแต่ละฐานเขาก็จะมีกำลังพลเขาอยู่ประมาณถ้าฐานใหญ่หน่อยก็อยู่ประมาณห้าหกสิบถ้าฐานเล็กก็อยู่ประมาณสักสามสิบกว่าอะไรประมาณนี้มันจะมีฐานคนแก่ฐานเวลาผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์
อืม อืม
หนุ่มกับสาวแต่งงานกันเนี้ย
อืม
พอเขาคลอดคลอดคลอดบุตรมีลูกปุ๊บคลอดบุตรปุ๊บเขาก็จะเอาไปให้ที่แรกก็กินนมแม่ก่อนสักพักหนึ่งก็ไปฝากอีกฐานหนึ่งเลี้ยงฐานนั้นจะเป็นคนแก่ผู้ชายผู้หญิง
อืม
คอยเลี้ยงเด็กไว้